ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่งาน นะคะ ต้น มาแล้วนะคะน้องดาวมงคลนะคะ น้องดาวนำก่อนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่ามันจะไม่ย้อนแสง นี่ก็จะเป็นน้องดาวนะคะ โอ้ยในที่สุดเราก็เจอน้องดาว น้องดาวมาก่อนเลยนะทุกคน น้องดาวมงคลนะคะทุกคน เนี่ยแฟนคลับน้องดาว มาเต็มเลยนะคะ สุดหล่อครับ ถือกระทา ควงเลยนะน้องดาวนะทุกคน ค่ะสวัสดีค่ะแม่มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะ
ค่ะ
งานนี้เขางานอะไรนะลูก
งานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์
งาน การท่องเที่ยวการชื่องานอะไรคะ
ชื่องานกิจกรรมเลือดข้นคนช้างค่ะเป็น
เลือดข้นคนช้างจัดมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ ปีนี้เป็นเรามาจัดปีที่นี้ปีแรกค่ะเป็นใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เรา
ปีแรกใช่ไหมคะ โอเค
ทำร่วมกับ ช้างทั้งสองโครงการนะคะในพื้นที่ในหมู่บ้านช้าง
มีโครงการอะไรบ้างคะ
มีโครงการคชอาณาจักรแล้วก็โครงการคชศึกษาค่ะก็นำช้างมาร่วมแสดงแล้วก็นำ
อ๋อ
FC ช้างอะค่ะ
อืม
มาเดินร่วมกับช้างด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้มีช้างมากี่เชือก
ประมาณ10เชือกค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะโอเคนะคะ ดาวนะคะทุกคน อันนี้น้องอะไรคะน้องดาวใช่ไหม
บาทขอบคุณมากครับขอบคุณ
น้องดาวนะคะ
เจ้าห้อง
เที่ยวเก็บปีดาวก็หล่อนะก็
ตัวสุดนะครับ และลูกพี่นะครับของเรานะครับ อะไรนะ
อันนี้น้องดาวมงคลนะทุกคน
ก็ วันนี้ดีใจนะครับ
น้องดาวจะเล่นสเก็ตอ่ะ
เดินทางมา ดีใจได้พบกับ
นี่ทุกคน
พรรคพวกสมัยเรียนวคนะครับ
น้องดาวอ่ะ
เก่า ชีวิตของเรานะครับนักฟุตบอลเก่าด้วย
พระเอกข่อยมาแล้ว
โอ้ดีใจมาก
โอ้น้องดาวสิสเก็ตเต็มเลย
ไม่เจอกันประมาณ 25-30 ปีแล้วมั้ง ไม่แก่
ไปแล้วนะทุกคนไปแล้ว
จากเลิกครับ
แม่ว่าดี บ่ขึ้นมาสิได้มาได้แม่นี่ หมูขอไปหับ มากกับท่านหันเลย อันนี้หลานหน่อย นะทุกคน
ทำให้ท้องคือ
ไป น้องดาวเราอยู่ข้างหน้าป่ะแม่ อ๋อค่ะค่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็แม่น้องดาวแล้วก็น้อง ชื่ออะไรคะ
กับน้องลีโอ
น้องลีโอ
อันนี้น้องม่อน
อันนี้น้องม่อนอันนั้นน้องลีโอสวัสดีครับสวัสดีค่ะอันนี้ตัวเก่งของเรานะคะทุกคนของน้องดาวมงคลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะคะทุกคนเนาะ ลูกหลานลูกหลานยืนดีๆวะยืนดีๆแม่ขอรูปนี่ นานละนานละโอเคกับแม่ด้วยโอเค ค่ะครับเว้ย มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย1 2 3ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นน้องดาวมงคลนะคะ
เอาความรักมันรั้งหัวใจเอาไว้ ไม่อยู่
เดี๋ยวต่อชีวิตน้องดาวมงคลนะคะทุกคน
ทั้งที่รู้
วันนี้น้องดาวแต่งชุดทองนะคะ
ที่ดา พระรา เรื่องหัวใจ
รอตลอดนะทุกคน
ทำไมต้องเกิดสงคราม สังคม พระนา ความรักของทศกัณฐ์ โอสัก
น้องดาวมงคลนะทุกคน เก็บภาพน้องดาวสวยๆให้ชมกันนะคะ ไปแล้วเขาถอยข้างนะ ดูค่ะสไตล์เขาถอยข้างก็เป็นนะคะ
ขอบคุณเจ๊ไก่นะครับจบ
เนี่ย ฉายา
โดยบังเอิญ
ดาวน้อยร้อยลีลานะทุกคนจริงจริง จริงฉายาเขา
บทเพลง
นะคะ
ความรักนะครับ
นี่ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้น้องดาว
ระหว่าง
นะคะทุกคน
มือกีตาร์โซโล่ไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องความรักเขา
เนี่ย ขานะคะทุกคน
มันจะเป็นหนุมาน
ไปขี่ช้างหน้ากล้องเขาอยู่ให้กล้องเขาถ่ายโอ้ยอยากขี่ช้าง
ใครไปเป็นช่วยไม่ได้
น้องดาวนะคะ เดี๋ยวเราเก็บน้องดาวให้ชมนะคะทุกคน ก็จะเป็น แฟนคลับน้องดาวจะได้หายคิดถึงน้องดาวน้องม่อนนะคะ น้องม่อน
เกี่ยว
นี่ลีโอ
อยู่
ปีน
ใกล้ๆกันอยู่
โอเคโอเค
เป็นมหา
นะคะทุกคนนี่
ทุกคืนอยู่ในช่วงเช้าแล้วก็
สร้างน้อย
ช่วงตอนค่ำ
ท่าน ถ้าย่ออันนี้ไว้ได้ไหม
เด็กๆยิ้มเมื่อคืนทีมงาน
ย่อไลฟ์สดไว้ได้ถ่าย
ไม่เป็นไรเขาไม่ว่า
ยังถ่ายกันอยู่ไม่ไหวนะครับ
โอเคโอ้ สุดยอดนะคะทุกคน นี่ สุดหล่อนะคะน้องดาวของเรา
คือกล้ามยักษ์
กำยักษ์ นะคะ
ฟังบทเพลงกับผมไปเรื่อยๆก่อนกันนะครับ
ไปเพิ่นอยากขี่โอ้ย
เดี๋ยว พบกับพี่บิ๊กโอปิโกนะครับ
เพิ่นอยากขี่
น้องดาวมงคลค่ะ
ทีมงานทุกคน สนุกสนานนะครับทีมงานนะครับ
น้องม่อน น้องลีโอนะคะทุกคน นู่นไปแล้วไปแล้ว
นั่งดีๆเสยมันม่วนเสยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ เออนะทุกคนไป เดี๋ยวลงช็อตจังหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศนะคะยังไม่งานแต่เราเก็บบรรยากาศความน่ารักของน้องดาวให้ชมกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยว เป็นนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะเดี๋ยวเราไปชมช้างเชือกต่อไปกันนะคะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ